Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมใน Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับเข้ามาแล้วในเช้าวันนี้นะผมก็วันนี้วันวันอะไรวะ <laughs> ก็วันพฤหัสนะผมนะก็พรุ่งนี้แล้วนะลีกก็จะทำการเปิดขึ้นนะผมเรียกว่าผมรอใจจดใจจ่อเลยสำหรับลีกนี้นะผม <laughs> เพราะว่าตัวนี้ผมยังไม่มีนะผมนะสำหรับ กิฟโทแนกเนี่ยผมหนีทีเร็กกระดองเต่าทุกคน <laughs> เรียกว่าเป็นสุดยอดอ่าการ์ดใส่เนื้ออีกตัวหนึ่งเลยนะผมก็เป็นการ์ดม่วงทองแสนวิบวับนะถ้าใครอยากได้ยังไงก็อย่าลืมเข้ามาพบปะเจอเจอแล้วประลองกันได้นะผม <laughs> เรียกว่าอ่าศุกร์นี้สองทุ่มนะผมแล้วเจอกันทุกคนอัตรา drop แบงก์ก็สวยมากเลยทีเดียว <laughs> กูต้องเปิดได้สามใบอย่างแน่นอนนั่นก็คือ สามพัน นะผมคิดเอาไว้เฉยๆ <laughs> แต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะผมถ้าผมได้กิฟโทแนกนะเอาวันนี้ก็อย่าลืมนะ login เข้ามานะผมเราก็จะได้อ่าหนึ่งหมื่นสองพันนะสำหรับอ่า gem ยุงนะผมอ่ามีน้อง เอฟ ซี ถามผมว่า gem ยุงเราจะได้ได้ไงนะผมขั้นแรกเราจะต้องมีบอสก่อนนะผมผมจำไม่ได้แล้วว่าบอสเปิดในเลเวลที่เท่าไหร่นะแล้วเราก็เอา gem ยุงอ่าซื้อมันมานะผมเรื่องมันมีแค่นี้ใช่ gem ยุงซื้อมันมาแบบผมจำไม่ได้นะผมอ่าไม่ใช่ gem ยุงสิอ่าเป็น ดี เอ็น เอ สีนี้นะผมก็เป็น ดี เอ็น เอ สีส้มอ่ะอ่าก็ประมาณนี้ B ดี เอ็น เอ นะผมในการซื้อบอสออกมานะเมื่อซื้อบอสออกมาเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะเอาบอสเข้าไปต่อสู้ในบอสอีเวนต์นะผมนี่ก็คือบอสอีเวนต์นะผมเรียกว่าในการต่อสู้เนี่ยจะทำให้เราได้รับกับ gem ยุงนะผมนี่ไงเห็นไหมอ่าเอมเบอร์นะผมก็จะมีอัมพันดิ <laughs> เอมเบอร์นั่นแหละเออก็ใช่แล้วแหละ <laughs> ก็จะมีอัตรา drop ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะในแพ็คเนี้ยก็จะได้ เก้าพัน ฝ่ายใช่ไหม เก้าพันหกร้อย ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราตีชนะนะอ่า แต่ว่ามันเป็นติ๊กๆนะผมบางทีเราก็ได้ไดโนเสาร์นะก็แล้วแต่ว่าดวงเราจะดีแค่ไหนแต่ว่าอัตรา drop ของ gem ยุงเนี่ยคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมอ่ะมา มาพูดถึงการฟาร์มอันต่อเนื่องแล้วก็แข็งแกร่งของผมหน่อยก็แล้วกันนะผมสำหรับสายฟรีอย่างเราแน่นอนเลยการฟาร์มมันต้องเกิดขึ้นนะผมแล้วก็ต้องเกิดขึ้นทุกวันด้วยเออเกม bug <laughs> อ่า collector อ่า เอ็กชาร์จิงตอนนี้ก็แจกเป็น พี เอส โพดามานะผม <laughs> เห็นชัดเจนว่าทุกคนเกมกู bug <laughs> ไม่ได้อย่างงี้ดิอ่าก็กลับมาอย่างเช่นเคยนะสำหรับคอมปีพิฆาตนะผมอ่าอันอื่นไม่ค่อยอยากได้อะ <laughs> โทดอนแพนเทอร่าเนี่ยอะไรเนี่ยตัวผมเองนะแต่ถ้าเป็นคนอื่นเขาอยากจะได้อย่างอื่นนะแต่คิดเอาไว้นะผมเอ้ยกลับมาแล้วว่ะปะโถเอ้ยไม่ได้ cap ตรงไอ้นี่เอาไว้แต่เก๊ cap ภาพตอนที่มันเป็น พี เอส โพดามา <laughs> อ่ะวันนี้ผมจะเล่นอ่าเรียกว่าแพ็คที่ ยากเย็น เข็นใจ เรียกว่าอ่าคนที่มีตัวนี้แล้วก็อาจจะไม่เข้าไปตีนะผมนั่นก็คืออ่า Gen สอง Attack นะผมนั่นก็คือ VELOCIRAPTOR Gen สองนะผมซึ่งผมมีเยอะแยะเลยแต่ผมจะโชว์ความแข็งแกร่งให้ดู <laughs> ผมคิดว่ามันไม่เหมาะ มันไม่เหมาะในที่นี้ก็คือว่าดูตัวดิผมฝั่งนู้นผมว่ามันแข็งแกร่งเกินไปนะผมสำหรับการที่จะแจก Velociraptor Gen สองเนี่ย เออ มันแข็งแกร่งเกินไปนะ <laughs> ดูแต่ละตัวดิ โอ้โห สุดจัดจริงๆ แต่ว่าผมก็จะใช้ อ่า เรียกว่า signal <laughs> เรียกว่ามีสัญญาณตอบรับว่าเราจะต้องชนะมันได้นะผม เอาโดโดไปตัวหนึ่ง เอ้ย ไม่ได้ เรามีคอมปีพิฆาตนี่หว่า ลืมไปนะผม อ่า อยู่ไหนวะคอมปีพิฆาต อ่ะ เจอคอมปีพิฆาตแล้วนะผม โอเค แล้วก็กลับไปที่เดิมนะ เรียกว่าต้องบูดูเดือดกันซะหน่อยนะผม อ่า เราจะต้องมีน้ำตัวที่ทรงพลังนะผม ตัวนี้ไปตัวหนึ่ง ตัวสองพันเอง อีกตัวหนึ่งหกพันใช่ไหม มา <laughs> หกพันกับสี่พัน ไปลุยกันดีกว่านะผม ก็ หกแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหกบาทนะ ถ้าผมเห็นไม่ผิดนะผม อ่ะ เก็บ stack ไว้คอมปี้ อ่ะ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะผมว่าทำไมเปลี่ยนเข้าออกแล้วตัวไม่เพิ่มหรือว่า จี เอ็ม เขาตัดฟังก์ชันการฟื้นชีวิตออกไปหรือเปล่านะผม เพราะว่ามีสามชีวิตก็เรียกว่า skill โกงจะจัดแล้ว <laughs> มีสิทธิ์นะ มีสิทธิ์นะทุกคนนะผม เพราะว่าพักหลังๆนี่ เรียกว่าเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกไม่มีการเพิ่มตัวนะสำหรับพวกสามจิ๋วทั้งหลายนะผม แต่ว่าก็ไม่ยากหรอก ก็มีสามชีวิตก็โหดอยู่แล้วไง เก็บ stack ครบแล้วนะผมมาเลยปู <laughs> แกจะมาขวางทางเป็นอุปสรรคของฉันต่อไปตรงนี้ไม่ได้ มาเลย โจมตีสามเห็นไหมกักจัดจัด อยู่นี้บอทไม่ธรรมดา เจ๋วแจม เหลือหนึ่งนะผมเปลี่ยนตัวออกมา <laughs> สองพันหกฉันขยี้แกได้สบายสบายสี่นะผมแล้วก็แอร์เหลือไว้ให้เพื่อนสามไหม อุ้ยเหลือดีฝ่าโอเค เอ้ยตายซะ นี่นะลุงนี้เก็บไว้ <laughs> ป้องกันก็ดีอ่ะโถเอ้ยตายสิเราอย่างเงี้ย แย่เลยอ่ะ <laughs> เรียกว่าแย่จัดจัด ไม่โจมตีโอเค ออกมาคอมปีดูซิว่าตัวมันจะเพิ่มไหมไม่เพิ่มนะผมเห็นไหมบอกแล้ว <laughs> ไม่เพิ่มนะผมอ่ะบางคนก็บอกว่าต้องฝั่งเราตายนะถึงจะเพิ่มนะผมแต่ว่าอ่าฝั่งเราตายมันก็ไม่เพิ่มนะผมจะบอกให้ฟังก่อน <laughs> ถ้าตะกี้อ่าสมมุติว่าไอเนี่ยเราก็ไม่เพิ่มนะเพราะลองมาแล้วนะผมเอ้ยตายไปแล้ว แต่มันโจมตีหมดแม็กเลยนะเสร็จเรา <laughs> หกพันใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าสบายเหลือไว้เพื่อนนะผมตายซะเถอะ <laughs> โกดละนี่นะ เรียกว่า มาในแพ็คนี้ซะงั้นโกดโอเคเหลือแกตัวเดียวแล้วสินะแอร์โค <laughs> แกยังเลือดน้อยกว่าโกดตะเกะ damage ก็ยังน้อยกว่ายังกล้ามายืนประชันหน้ากับฉันตายเลยทีเดียวพูดมากเออเรียบร้อยนะผม <laughs> ฉันไม่กลัวหรอกฉันมีอิชิตัน ผู้ที่แข็งแกร่งในสายน้ำ เรียกว่าล้มมาเยอะแล้ว สมรภูมิรบนี้ฉันเชื่อว่าแกเยอะนี่นะตายซะ เออแล้วแล้วบอทก็ไปแล้วนะผมในยกแรกเสร็จตูอย่างแน่นอน <laughs> เร็วเสร็จตูแน่นอน โอเค ห้าสิบนะผม เรียกว่าแจก ดี เอ็น เอ น้อยมาก แต่ผมยังเสียดายแพ็คนี้อยู่เลย Hybrid Showdown นะผม <laughs> ผมไม่มีอินโดมินัสเล็กเลเวลสามสิบอ่ะ เออ ฝากดูคลิปด้วยนะ เมื่อ จี เอ็ม อ่า อยากได้อินโดมินัสที่โตแล้ว <laughs> ผมยังไม่มีโตไงทุกคน เลยได้แค่นั้น เออ มีเนื้อ เออ มีพืชตัวหนึ่งก็ โอ้ยสบายเลยอะ อย่างงี้ โอ้ย แต่น่ากลัวพืชนี่แหละ เพราะเราต้องเอาน้ำไป <laughs> อ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาตัว signal signature ของเราไปเหมือนเดิมนะผม เอาเป็น อ่า ทีนี้เป็นโดโดนะผม แล้วก็กลับมาโลกความจริงเหมือนเดิม <laughs> ตะกี้มันโลกไอ้นี่นะผม โลกคู่ขนาน เอ่อ สามพันเก้าใช่ไหม เหมือนเดิมนะผม น่าจะไหวอยู่ มันไม่เปลี่ยนตัว ถ้าเราเอาน้ำไปมันเปลี่ยนตัวเป็นพืชไปแน่ๆ ลองคิดให้ดีนะผม ถ้าใช้เนื้อขยี้แล้วก็ใช้ สู้ได้ เชื่อเด้ นี่แหละ อย่างนี้แหละ แต่ สี่พันห้าร้อย โจมตีเยอะเลยนะ โจมตีทั้งหมดตูดเลยนะ ผมว่าแผนนี้ไม่ ไม่ ไม่โอเคนะ ผมว่าไม่ ไม่โอเคว่ะ ทุกคน แผนนี้ไม่โอเคว่ะ ต้องเอาใหม่นะผม เอา เราจะเอาเป็น อ่ะ ซิโนโซลิโทริตไปนะผม แล้วก็ซิโนซอริเพริต โอ้โห เรียกยากยิบหายเลย <laughs> ชื่อมึงยาวไปไหนเนี่ย เออ แล้วก็ เออ เราจะต้องมีเนื้อสังหารนะผม เรียกว่าต้องจัดตึงกันเลยทีเดียว สี่พัน นะผม ป้าเล็กสี เอ่อ ไม่เอาดีกว่า เอา นี่ ตัวใหม่ล่าสุดเลย สไปโนแรปเตอร์นะผม <laughs> ตัวใหม่ล่าสุดกับผมเลยนะ เพราะว่า อ่า เพิ่งจะมีเลเวล สามสิบ นะผม เล่นมาต้องนานนะ มันเรื่องธรรมดาเราเก่งอะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเราต้องมีน้ำนะ สามพันกับสี่พัน สามพันกับสี่พัน อีสตันก็พอแล้ววะถูก เก่งขนาดเรา รับ damage ได้ทีหนึ่งป่ะ ลุยกันดีฝ่ายนะผม มาใช้สูตรใหม่ <laughs> สูตรใหม่ล่าสูตร ล่าสูตร ล่าสูตร เออ ไม่ป้องกันดิ ป้องกันทำไมอ่ะ เชื่อดิ ถ้ามันโจมตีมาเราก็เสีย stack มันมีสิทธิ์ไม่เปลี่ยนตัวได้นะผม ไม่เปลี่ยนตัวจริง เอ้ย ผมลืมไปว่า เราเอาเนื้อมามันจะเปลี่ยนตัวได้ไงอ่ะ <laughs> ลืมไป ลืมไป ลืมไปเลย เราต้องเอาน้ำมาดิ มันถึงจะเปลี่ยนตัวปะโถเอ้ย ลืม ลืมทุกคน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรามียังไงต้องเก็บ stack ได้เชื่อดิ <laughs> เชื่อในพลังของตัวเองอีโอเค ได้แล้ว stack โอเค มา <laughs> ผิดแผน ผิดแผนไปหน่อย จริงเราต้องเอาน้ำมาดิ มันถึงจะเปลี่ยนตัวนะผม มีห้า มันโจมตีสี่แน่ๆ ดูอาการ โจมตีห้า นี่แหละที่กูรอคอย เออ ลงไปนอนกอง นี่ต้องวัดใจกันแล้วนะ ผมขอดูก่อน พันสี่กับพันห้าเลยนะ <laughs> เออ โอ้ เท่ากันเลยนะ จะเปลี่ยนตัวไหนไปดีวะ เออ เปลี่ยนตัวนี้ไปดีฝ่า เพื่อ stack ที่เหลือเยอะนะผม มา ดู damage ใหม่พันสี่สิบเอ็ดยังรอดนะผมโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามเอ่อโจมตีสี่นะผมแล้วก็เอ่อป้องกันสามโอเค <laughs> คำนวณจัดๆอะนี่นะเรียบร้อยไปแล้วนะผมอ่ายังรับได้ทีหนึ่งโชคดีที่อิชิตันเลือดเยอะหน่อยนะผมถ้าเลือดน้อยนี่เหงาเลยทีเดียวเออมา โอ้โหใหญ่เหลือเกินสำหรับพี่แบทนะผมโจมตีสี่ โดนสิครับอย่างงี้เอ้ยยังอยู่ไม่ตายนะผมโอเคเปลี่ยนตัวสิครับจะอยู่ได้ยังไง อาการนี้ต้องเปลี่ยนตัวซะแล้วเฮ้ยได้ตัวเพิ่มว่ะอุ้ยแสดงว่าเกมยังไงนั้นอยู่นะผมโอเคแสดงว่ามันบั๊กสินะ <laughs> แสดงว่าเลื่อยมามันบั๊กสินะ โจมตีสี่ โดนอีกทีนึงเอ้ยยังอยู่ได้ โอเค เกิดการเพิ่มตัวขึ้นมานะผมผมงงมากเลยทีเดียว <laughs> ก็พักหลังมันไม่เพิ่มเลยอ่ะเราก็เลยนึกว่ามันถอดฟังก์ชันนี้ไปแล้วนะผมยังไม่ถอดนะทุกคนโอเคตายจัดการมันนี่นะล้มยักษ์ใหญ่ใจดีใช่ไหม <laughs> ลงไปนอนกองเลยเพราะมึงใจร้ายกับกูแล้วเกินออกมาซะโอ้โหโหดอะไรขนาดนี้หมอแพนเทอร่า อุ้ยโจมตีสี่ไปสิครับเอือ <laughs> เรียกว่ารีเจนทอง กล้าบังอาจนัก เอ่อคิดว่าผมจะใช้ตัวนี้จัดการไม่ได้อ่ะ <laughs> สี่พันสี่ ไม่มั่นใจนะผม อิชิตันนี่แหละถึงแม้จะบาดเจ็บปางตายแต่ว่าด้วยสัญชาตญาณนักรบยังไงก็ต้องเอาชนะได้อยู่แล้วนี่โอเค เลือดเหลือแปดสิบสองนะโอ้โหน่าเศร้าจริงๆโอเค อ่าด้วยความสามารถของอิชิตันก็พาผมชนะไปสองยกแล้วนะผมมายกสุดท้ายนะผม เอ้ยแจ๋วแจ่มปะตะกี้ <laughs> เรียกว่าแจ๋วแจ่มปะตะกี้เล่นง่ายฝ่ายนะผมเอ่อทีนี้ก็ถึงโดโด้แล้วดิโดโด้ต้องได้ใช้แล้วอันการนี้ เอ่ออยู่ไหนวะโดโด้ อ่ะโอเคมีโดโด้แล้วนะผมแล้วก็กลับไปโลกความจริงอีกแล้ว <laughs> เอ่อสี่พัน สี่พันเจ็ดเลยนะเยอะเหมือนกันนะ อืมแต่ว่าเรามีอิชิตันเยอะมากเลยนะนี่นี่โอเคไปเลย มาทีนี้ใช้สโคสุคัสมากนะผมดูที่ว่าจะปราบได้หมดไหมโอ้โห สองพันสองเลยอ่ะบ้าที่สุดเออโดโดป้องกันไม่ได้แล้วผมยังไงก็ป้องกันไม่ได้แน่นอน <laughs> โชคดีนะที่มันมีสามตัวนะผมใส่ห่างไปก่อนอย่าไปกลัวมัน ทำไมไม่ให้กูบ้างวะเลเวลสองร้อยสี่สิบเก้าเนี่ย <laughs> velociraptor เนี่ย gen สองเนี่ยฮะมันมีแต่แกล้งเราอย่างเดียวเลยอะต่อไปนี่ถ้าเล่นต่อไปแม่งมันเป็นพันแน่กูดูอาการ <laughs> โอ้โหเก็บ stack ไว้หนึ่งเองฉลาดไปไหนเนี่ยอย่างนี้นี่เอง ในในหนังมันถึงได้ฉลาดขนาดนี้ฮะ velociraptor เนี่ยมา มีสี่แล้วนะผมโดนแน่มันกระโจนใส่อย่างแน่นอนโจมตีสามเลยเนื่องเองฉลาดไปไหนก็ถึงได้บอกไงเออนี่มันรวมรวมแก๊งความฉลาดไว้ใช่ไหมโอเคมาทางนี้ ที่ตันออกมาใหม่นะผมโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามเอ่อสามไม่พอนะผมสี่ห้านะผมมันเหลือหนึ่งจำได้พันห้า พันห้ามันลดไป stack เราเหลือสองไม่พอนะผมชิปและชิปและตายนี่นะ ที่บอกไม่พอเพราะว่าเผื่อมันเหลือไว้ตัวหลังไงอ่า โอ้โห <laughs> จริงป้องกัน มันต้องโอ้ไม่อยู่ <laughs> ไม่อยู่อยู่ดิตายเออเรียบร้อยนะผม ถ้ามันไม่เหลือ stack สี่ตะเกียเราป้องกันสามมาอยู่นะผมมาอ่าโดโดไม่ไหวอยู่แล้วเก็บ stack ให้เพื่อนนะผมป้องกันสองโอเคมา <laughs> มาวัดใจกันกูว่ามันโจมตีสามแน่ๆโจมตีสามจริงๆด้วยเออโดโดไปแล้วนะผมถ้าเหลืออีกสักชีวิตหนึ่งก็ดีดีไหมเกมมัน อ่า เหนื่อย <laughs> หนึ่งสองสามสี่นะผมโอเคแล้วเจ้าตัวนี้มีพันเจ็ดนะเรารับได้แค่ทีเดียวนะถ้ามันเหลือไว้ตัวหลังเราซวย เอ่อหนึ่งสองสามสี่ยังไงก็ต้องสี่อยู่ดีอะเพื่อมันเหลือไว้ตัวหลังไงทุกคนเออถ้าเราป้องกันสามมันมีห้าเราเกมเลยนะ <laughs> เรียกว่าเราเกมเลย over เลย <laughs> over ทันทีมา มาวัดใจกัน โจมตีสี่โอเค ยังไงสิ ถึงไม่น่าเล่นด้วยจัดการมันสโคซูคัส มาครั้งแรกจะไม่ให้กูเป็นพระเอกซะละนี่นะเรียบร้อยนะผมว้าไปจะได้กัน แข่งไปไหนเนี่ยโอเค ทำยังไงโอ้โหแย่งกงโกสุคัสอะ <laughs> หรือกงโกซอรัสอะไรประมาณนี้โอ้โหก็มันแข่งขนาดนี้ได้แล้วนะผม VELociraptor Gen สอง ห้าร้อยหนึ่งร้อยแบงค์เขียวนะผมโอเคแล้วก็ VELociraptor Gen สอง ว้า เจ ดับเบิลยู สามร้อยยี่สิบห้านะผมโอ้โหได้เยอะเลยอะ เจ ดับเบิลยู ปลดล็อกเทียมโหด <laughs> Gen สอง ไวด้วยเร็วด้วย <laughs> เรียกว่าอะไรของมึงก็ไม่รู้ป๊อปโอ้โหเช้านี้อ่ะก็กิจกรรมนี้ก็เหลือแค่สิบชั่วโมงเท่านั้นนะผมยังขาดอีกหนึ่งล้านเลย <laughs> ยังขาดเยอะจะจัดแต่ ดี เอ ได้ครบแล้วแน่ๆนะผมส่วนการ์ดนี่ยังลูกผีลูกคนอยู่นะรีบทำกันนะผมผมอยากได้ไดโนนิคัสเหลือเกินทุกคนดังนั้นรีบไปสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบเลยนะไม่เอากันหรือไง <laughs> ไม่ได้อย่างงี้ดิอะแล้วก็กิจกรรมนี้นะผมผมว่ากิจกรรมนี้ได้แน่ๆนะผมสำหรับอาการฟักหรือ อีโวนะผมอันนี้ไม่มีแบงค์เขียวพวกมึงเสือกทำกันเยอะแยะ <laughs> มีตัวไฮบริดก็จริงแต่ไม่มีแบงค์เขียวนะผมอ่ะพอดีฝ่ายนะก็ช่วงเวลานี้ก็เอาแค่นี้ก็แล้วกันถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่กดติดตามนะผมอ่ะไปจริงแล้วนะ See you again ทุกคนฟันดายังเล่นโย <laughs> มาแล้วเฟย